สวัสดีค่ะ อารมณ์ดี ยิ้มแย้ม แจ่มใส เล่นกันครั้งใดต้องไม่ทะเลาะกัน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปัน หากโกรธเคืองกันเราต้องให้อภัย รักกันรักกันรักกัน เพื่อนกันต้องพูดกันดีๆ ยิ้มแย้มสร้างไมตรีเป็นเพื่อนที่ดีรักกันตลอดไปค่ะ ในเพลงเราพูดถึงอะไรนะคะ อ่า เล่นกันดีๆ ใช่ไหมคะ เป็นเพื่อนกันต้องรักกันนะคะ อ่า เรามาดูที่ภาพกันค่ะเด็กๆ อ่า มีภาพภาพแรก ไงคะ เด็กสองคนนี้ โอ้โห แย่งขนมกัน อย่างนี้น่ารักไหมคะ เป็นเพื่อนกัน ไม่น่ารัก อ่า มาดูภาพที่สอง นี่ เขารู้จักแบ่งปันขนมให้เพื่อนทานใช่ไหมคะ อย่างนี้เป็นเพื่อนกันน่ารักไหมคะ อ่า น่ารักนะคะ อ่ะ ถัดมา เล่นของเล่นนะคะ เขาก็แบ่งกันเล่นชวนกันเล่น เนี่ย อันนี้น่ารักจังเลย อ่ะ ภาพ อุ๊ย เด็กสองคนนี้เป็นยังไงคะ อุ๊ย แย่งของเล่นกัน อ่า เป็นเพื่อนกันต้องทำไมคะ แบ่งปันเล่นด้วยกันอย่างนี้ น่ารักไหมคะ อ่า ไม่น่ารัก อ่ะ มาดูคำสั่งกันค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าร้องเพลงและระบายสีภาพการปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อน อ่า เป็นเพื่อนกันต้องรักกัน ภาพไหนคะ ภาพไหนเอ่ย เมื่อกี้เราดูไปแล้ว ภาพแรกรักกันไหมคะ ปฏิบัติตนกับเพื่อนยังไง อ่า มีขนมต้องแบ่งกันทานนะคะ อ่า และอะไรอีก เล่นของเล่นก็เล่นกันดีๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ เรามาระบายสีภาพที่ปฏิบัติตนกับเพื่อนต่อเพื่อนดีๆ ก็มีภาพที่แบ่งขนมให้เพื่อนทานและก็เล่นของเล่นดีๆ อ่า เรามาระบายสีกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า ระบายสีก่อนเลยต่อมาภาพผู้หญิงใช่ไหมคะ ที่เล่นของเล่นกันดีๆ อ่า หน้านี้เสร็จแล้วเปิดไปหน้าสิบเก้าเลยค่ะเด็กๆ มาหน้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาดูคำสั่งกันค่ะเด็กๆแหมอุ้ยมีอะไรเยอะแยะเลยเราไปซื้อของที่ใดอ่าไปซื้อของที่ใดระบายสีภาพตลาดและติดปะด้วยกระดาษสีให้สวยงามอ่า เราไปซื้อของที่ไหนคะ ที่ไหนคะที่ตลาดอู้ในตลาดมีอะไรบ้าง มีปู มีปลาโอ้มีแล้วก็มีผลไม้มีกล้วยมีแอปเปิลเอาล่ะ เขาบอกว่าให้เราระบายสีตลาดแล้วก็ติดปะใช่ไหมคะเขามีตัวอย่างให้เด็กๆดูตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่าเขาติดปะข้างบนใช่ไหมแล้วข้างล่างเขาทำไมคะเด็กๆระบายสีอ่าเรามาระบายสีกันก่อนนะคะอ่า ระบายสีปูก่อนเลย ระบายสีเสร็จแล้วนะคะเรามาติดปะกันข้างบนเลยค่ะเด็กๆอ่าเราใช้กาวนะคะ ทาให้ทั่วบริเวณที่เราจะ ติดปะนะคะคุณครูใช้กาวแท่งนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็นำกระดาษที่ เตรียมไว้นะคะ มาแปะลงตรงที่เราทากาวนะคะ อ่าของคุณครูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะข้างบนคุณครูติดปะข้างล่างก็ระบายสี ของเด็กๆก็ทำมานะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายมาให้คุณครูตรวจดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ